ไอ้ดำไอ้ดำนี่มันเด็ดจริงโอ้โห
กูว่าครึ่งครึ่งเซิร์ฟก็พวกเราแล้วเนี่ย
มึง มึงทำอะไรกันเนี่ยฮะ
เฮ้ย
ทำอะไรกันเนี่ย
เดี๋ยวนี้เรา
ดูใจกับผมตีที่ดู
เฮ้ยเย็ดเท่
โอ้ย ไอ้เหี้ยทำไมทำไมแคนกูแม่งมีแต่คนหื่นๆวะ
มีคนนะ
กูเจอละ
ไหนวะ
Security ดูหน่อยข้างหน้ามีคน
เฮ้ยชาวชาวไร่อย่ายิงชาวไร่อย่ายิง
ไม่ไม่ต้องยิงไม่ต้องยิง
ชาวไร่ชาวไร่อย่ายิงให้ security ยิง
ไปละกูไปละหมดเลยไม่มีปืน
เฮ้ยทำไมกระเป๋ามันใหญ่วะ เอาเอาเอาสนุกแล้วสิ เอาแล้วสิ
วิ่งวิ่ง
วิ่งวิ่งไป
วิ่ง
มึงวิ่งไป กูกูกูให้กูให้โอกาสมึงหนีกูให้โอกาสมึงหนี
วิ่งวิ่งไอ้สัสวิ่ง
คือคือนี่
มันเอาก้า
พอแล้ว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 
นี่นี่คือภาพนี่คือภาพที่มันมองเห็นครับ
เฮ้ยหน้ามืดหน้ามืดวิ่งหมด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอประหาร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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอ้า ทำไมกระเป๋ามันใหญ่วะ ชาวไร่ชาวไร่ทั้งหลายเข้ามาครับ
กลับศพกลับศพกลับศพ
ครับเชิญครับเชิญครับเชิญ
พี่บอลไปเจอเหล็กที่ไหนวะ
เฮ้ยใครยังไม่มีตี้
เจอเหล็กแล้วเจอเหล็กแล้ว
ไอไอบอลบอลบอลมีตี้ยัง
นี่แล้ว
เข้ามาเข้ามาชาวไร่
ยังไม่มีตี้บ้าง
เข้ามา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 
เฮ้ยกูเรียนได้อันแล้วเว้ย
เอาสองคนเหรอวะ
ได้วะ
นี่นี่
จะใส่ใคร
นี่นี่นี่
อะไรวะ เอาชาวไร่ทุกคน ฟัง วันนี้ เราจะไม่ใช่เพียงแค่ชาวไร่ธรรมดาอีกต่อไปเราจะเป็นชาวไร่ที่เอาแล้วมึงเอาขวางประตูทำไมเนี่ย เอาตีกูทำไมอีก เออนี่ต้องอันนี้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 
เป็นไงเป็นไง
เฮ้ยอย่าอย่าอย่าดิแคมเงียบเงียบแคมเงียบเงียบแคมเงียบ อย่าให้ใครรู้ว่ามีคนในนี้ ยิงเงียบเงียบยิงเงียบยิงเงียบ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 
เอาปืนไปล่อพี่ติ๊บเอาปืนไปล่อ
เออเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวกูออกไปล่อเองอยู่อยู่ในนี้
วางปืนไว้ดิพี่
ติ๊บมันอยู่กลางเมืองบานเลยว่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวกูไปล่อมันเองต่อไปนี้เราจะไม่ใช่ชาวไร่ธรรมดาอีกต่อไปแล้วเราจะเป็นชาวไร่ที่ ฆ่าคนเพราะว่าชาวไร่อย่างพวกเราโดน กดมามากแล้ว
โดนกดราคาค่าข้าวโพด
โดนกดราคาค่าข้าวโพดมาเยอะเราเราต้องเอาคืน
เราตะกอม็อบ
ไหน
มาอยู่บนเนินเขานี่ข้างหลังเราเลยเอง
เออเห็นแล้ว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 จะเอามันมา
โหเยอะว่ะ
กูจะลวงมันมาฆ่า
กี่ตัวเนี่ย
สาม
มาทางนี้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 แล้ว มาเร็ว
มันมันเข้าไปปั๊มตัวหนึ่งอ่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
กระเป๋ามีใครโผล่อะ
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว มาแล้ว
เฮ้ยหยุดเดิน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปเล่า
หยุดเดินดิ
เฮ้ยมึงเดินเข้าไปกระเป๋าของโผล่อะไรอ่ะกระเป๋า
ทำไมทำไมชุดแดงชุดแดงเยอะจัง
มันหนีกูว่ามันหนีกูว่ามันเห็นกูมี
มึงก็คานดิมึงก็คานดิ
มึงเห็น
พี่ติ๊กถืออาวุธดิ
มึงก็คานดิ ติ๊บมึงก็คานให้มันไล่ตีมึงดิ
กูถืออาวุธหรือเปล่าวะมันเลยแบบ
มึงก็คานดิ มึงคานมาคานเข้าประตูมา มึงคานเข้าประตูมาติ๊บเพื่อนเชื่อกู
พี่ติ๊บพี่ติ๊บกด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 นั่งกดนั่งกดนั่ง
เอ้ยมาแล้ว
เป็นพันธมิตร
เออ
ไอ้มันจะมาปะวะ
พันธมิตรเหรอ พันธมิตรกับมัน
เฮ้ยใครมีน้ำมั่ง ใครมีน้ำมั่ง
มันมองเราอยู่ปะวะเฮ้ยมันวิ่งหนีเราวะ
ข้ามแม่งเลยพี่
สัตว์มึงวิ่งหนีกูใช่
ล่า
วิ่งหนีกูใช่
คูเกอร์โหดว่ะ
เหี้ย
อย่าให้กูต้องปลดปล่อยชาวไร่นะ
มาพี่ติ๊บปลดปล่อยเลยไหม
ไอ้ชาวไร่ออกออกมายืนเรียงแถวกันดิ เออยืนเรียงแถวเรียงแถวเรียงแถว แถวหน้ากระดาน อย่าเปิดไฟฉายโอ้โหจ้าซะเหลือเกิน ชาวไร่ทั้งหลาย ต่อไปนี้ไม่ใช่เหตุการณ์ซ้อมมันคือเหตุการณ์จริง พวกเราเป็นชาวไร่และโดนกดราคามามากแล้วเพราะฉะนั้น ต้องเอาคืนกับรัฐบาลเฮงซวย เราต้องไปฆ่าคน เพื่อประกาศศักดาว่าชาวไร่อย่างเราก็มีกองกำลังที่ แข็งแกร่ง เข้าใจไหม
เราจะไป
ไปไปไป
ข้างหลังเรา
ไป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 โอ้โหครั้งที่แล้วซามูไร attack คราวนี้กูชาวไร่ attack
กูกูไม่นำกูถือไฟฉายมันตีเบากูไม่นำ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตามน้ำ
เฮ้ยไอ้มันมันเอาเว้ยมันเอาเว้ยกูเอากลุ่มนั้นก่อนเลยล่ะกลุ่มแรกเลยอะ
บันเทิงครับ
เออกูเอากูเอากลุ่มนั้นก่อน
ไม่เดินไม่มีเสียงตีนเลยวะ
โหเสียงตีนน่ารำคาญมาก
เออเสียงตีนแบบโอ้โห
เห็นไหมหน้าเราหน้าเรามีตัวหนึ่ง
ไม่ได้ยินเสียงตีนเลย
เฮ้ยมันมองไม่เห็นเราเว้ย
โอ้เสียงตีนโคตรดัง
เต็มเลยปะ
ไปชาวไร่บุกบุกชาวไร่บุกบุกบุก
บุกบุก
สองตัวสองตัว
เดี๋ยวขออยู่ข้างหลังดีกว่าไปบุกบุก
อ้าวตายเลย
ชุดเต็มชุดเต็มแล้ววะ
ไปบุก
ไม่มาข้างหลังอะพี่ติ๊บ
เอามิลลิป่ะเนี่ย
มิลลี่มิลลี่ชุดเต็ม
ไปไปบุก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 
มิลลี่ชุดเต็ม
เราเป็น
ไม่รู้เรื่องเฮ้ยหูหูฟังมันไม่มีมันมันไม่ใส่หูฟังเล่นเกม
เราเป็นชาวไร่เราจะไปกลัว
อย่ายิงผมนะ
ขอน้ำหน่อยนะ
มึงมึงไม่ใส่หูฟังเล่นเกมเหรอไอ้สัส
ขอน้ำหน่อยขอน้ำหน่อย
เฮ้ยชาวไร่ชาวไร่เฮ้ย
ข้างหน้าข้างหน้ามึงข้างหน้ามึง
เรา
เราชาวไร่หิวของ
เราจะ
พี่แบงค์พี่แบงค์เอาเป๋ามาพี่แบงค์พี่แบงค์
ปล่อยมันมอบปล่อยมันมอบ
เอาเป๋ามาผมเอาเป๋าหมีให้พี่ให้พี่ติ๊บ
เอาเอาเหรอ
เฮ้ย
ไหนวะในกระเป๋าอยู่ไหน
มีปืน
เป๋าไหนเอาเป๋าไหน
อุ้ยโมซินยิง
โอ้ยเฮ้ย
โมซินยิงกดตาย
เฮ้ยเฮ้ยไปเอาโมซินก่อนไปเอาโมซินก่อน
อุ้ยอุ้ย
ไหนเป๋ามา
จะเอากับกูเหรอฮะโมซินเหรอ
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
โมซินเหรอ เอามึงจะเอายังไง เฮ้ย
โอ้ยปืนกลว่ะ
ปืนกลว่ะไอ้แค่ตายหาแล้ว
หลังชาติได้ไงเนี่ย
เอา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 โอ้โห
ทำกระดูกสันหลังของชาติเหรอ
เหี้ยตาย
อะไร
โดนกูไอ้เลี้ยงเสียก็สุก
ชาว
ทำกระทำกระดูกสันหลังของชาติ
เฮ้ยไปไปไปชาวไร่บุก อย่าเฮ้ย
คนเพื่อนตายทำไง
เห็นเห็นเห็นคนเกิดไหมเห็นคนเกิดไหมเห็นคนเกิดไหม เห็นไหม
เห็น
เฮ้ยอุ้ย
มันเอา
ไอ้เหี้ย ตาย
เอามันเอามันเอามันเอา
เฮ้ยเฮ้ย
โดนโดน
มันเอามันเอา
กระสุนมันหมดกระสุนมันหมด กระสุนมันหมด
กำลังเข้าไป
โอ้ยพอแล้ว
โดนนะกูโดน
ขอขอดีเอ็กอันหนึ่งดิ
กระสุนมันหมด
ชาวไร่แม่งโหดสัตว์ ขวาเรามีคน เอ้ยอยากโอ้โหไฟเลยเหรอ ไถไฟไถไฟ
อุ้ยผมตัวนึง
อุ้ยแขนซุปเปอร์มวยอ้าวไม่รู้จักเฮ้ยโอ้โหโอ้โหอุ้ยลาก่อนลาก่อนลาก่อน
หาแบบพี่พอดีกูไปแล้ว
ยังยังยังเออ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 